ไอ้กบเร็วๆ ผู้ไหน
ผมครับ
ยง
ครับ
ทำไมมึงอ่านชื่อของมึงไม่ออกเหรอ
หาไม่เจอครับ
เฮ้ยหาไม่เจอได้ไงป้ายมึงป้ายเดียว นั่งยองลงไปนั่งยองลงไป เกาะไหล่คนข้างหน้า เกาะไหล่คนข้างหน้ากระดึบตามมา ตามมา อย่าขาดนะอย่าขาดนะใคร มันไส้วะเสียงดังหมอบลงไปหมอบลงไป หมอบลงไปหมอบไปกับพื้นพื้นหมอบลงไป หมอบไอ้แก้ม ไอ้ไปมองหน้ากูอีกแล้ว มองหน้าอีกแล้ว ลุก หมดจะแถว
เฮ้ย
รับเก้า
หนึ่ง
เสียงเบาอ่ะแถว หยุด เสียงเบาอ่ะวิดพื้นเตรียม
จำจำไม่ได้แล้วพี่
วิดพื้นเตรียม วิดพื้นเตรียม มีปัญหานะ พื้นเตรียม สิบครั้ง สิบครั้ง ส่งหายอีกส่งหายอีกเฮ้ยส่งหายอีก ส่งหายอีก นั่งยองไปนั่งยองไป นั่งคุกเข่าคุกเข่า คุกเข่าข้าแต่ครูอ้วนที่เคารพ
ข้าแต่ครูอ้วนที่เคารพ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอรับป้าย
ขอรับป้าย
ณบัดนี้
ณบัดนี้
ข้าพเจ้ามองไม่เห็น
ข้าพเจ้ามองไม่เห็น
ข้าพเจ้าผิดไปแล้ว
ข้าพเจ้าผิดไปแล้ว
เอาข้าพเจ้าถึงตายก็ได้
เอา เอาข้าพเจ้าไปตายก็ได้
หลังจากนั้น
หลังจากนั้น
เต้นให้ฟังให้ดูหนึ่งเพลง
เต้น จะคุยเอาเพื่อนมาด้วยได้ไหมครับ
เฮ้ยไอ้ชะปุ้ย
เบอร์โทรอื่นจะได้
เอาตบมือด้วย เต้นแดนซิ่ง ไม่ประทับใจไม่ประทับใจ
ไม่มีเสียงเพลงมันเต้นไม่ถนัด ขอเสียงเพลงให้ดิ
พร้อม
ครับ
ทีหลังอย่าให้หายเข้าใจ
ครับ ครับ
ไป
ทหารบกบุรีรัมย์ ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ยี่สิบครั้ง ยี่สิบครั้ง เริ่ม ยังไม่ได้ใจเลย
ไปก๊อปโคตรอู้เลย
นอนหงายลงไป เสียงไม่ได้
ก๊อปอู้เลยมึง
นอนหงาย นอนหงายลงไป
มีคนอู้
มีคนเลยพูดตามมีคนรู้ ไม่ให้ความร่วมมือ
ไม่ให้ความร่วมมือ
รักแต่ธง
รักแต่ธง
ไม่ได้สนใจเพื่อนฝูง
ไม่สนใจเพื่อนฝูง
กลางงวง ยกขาขึ้น บีบขาขึ้นบีบขาออกชูแขน หมุนหมอน หมุนหมอนไว้ กางขาออก จะให้ความร่วมมือมากกว่านี้ไหม
ไม่กลัวโทรหาย
จะให้ความร่วมมือมากกว่านี้ไหม เสียงไม่ดัง
แขนขึ้นดิเฮ้ย
ไอ้อุ้มมองหน้าทำไมอุ้ม ขอความเมตตาใช่ไหม ไม่ไม่มีไม่มีความหมายสำหรับสายตาแล้วตอนนี้
ใครใครใคร
ใครนี่ใครใคร
ขอใครขอความเมตตา
พวก
ขอความเมตตาเราอ่ะ ขอให้กลางขาขอให้กลางขารู้จักกลางขาไหมยืดหยุ่นน่ะ up and down อ่ะ
นับ หนึ่งถึงนับหนึ่งถึงห้าสิบนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
ไว้นะ
สามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ
จับเท้า ไม่ดังอีกนะลงอีกนะจับเท้า เอาจับที่ตัวแทนมือซ้าย มือซ้ายกับมือขวามือขวาอยู่ข้างล่าง ให้เฉียงผ่าน
ไอ้คุมตนไอ้ดาวไอ้คุมตนไอ้ดาวไอ้คุมตนไอ้ดาว ไอ้คุมตนไอ้ดาว ไอ้คุมสี สีเหลืองสีเหลืองเจ้าพี่
เสียงไม่ลงไป จะให้เกียรติไม่ให้เกียรติผู้บังคับบัญชา
ให้เกียรติฐาน
บอกมาด้วยบอกมาด้วยพี่เดี๋ยวมันไม่รู้
นั่งยองลงไปสีเหลือง
นั่งยองยองนั่งยองยอง เอามือจิ้มพื้น ระหว่างขาน่ะระหว่างหำอ่ะ ยี่สิบครั้ง บอกเพื่อนด้วยนะว่าไอ้ทุมมันผายลม มันไม่ให้เกียรติมันตดในแถว เอาลุกขึ้นมาลุก มือเท้าเอว
แต่นับ
นับหนึ่ง
แต่นับ
นับหนึ่ง ลงไป
ลงไปอีก
จิ้มนับขึ้นมานับสอง
สอง สอง สอง
ลุกทำไม ลงไปอีก ลงไป
ลงไป
ขึ้นมานับสาม
สาม
ลงไปจนกว่าคนครบยี่สิบอ่ะ ดังๆเสียงไม่ดังนะ ดังๆ จับเท้า
หนึ่งสอง
ต่อไป
สามสี่หนึ่งสอง สามสี่หนึ่ง
ฟังนะครับสำหรับศาสนาอื่นก็ให้อยู่เฉยๆให้อยู่เฉยๆแล้วก็สำหรับศาสนาเราก็พนมมือเวลาที่สั่ง อันนั้นก็ให้อยู่แบบในอยู่ในความสงบ มันเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ของเราชาวค่ายนะครับเมื่อเวลาที่จะออก ภาคสนามหรือว่าออกทำภารกิจเกี่ยวกับเรื่อง นะการรบ